โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Battlefield 2042 กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับ sniper กระบอกนี้เลย DXR-1 เสียงเป็นเหี้ยเลย บอกเลยว่า sniper กระบอกนี้นะครับ เป็น sniper ที่เล่นง่ายกว่า กระบอกแรกเยอะ คือกระบอกนี้นะครับ กระสุนมันจะไม่ย้อยเท่ากระบอกแรกนะครับ ซึ่งกระบอกแรกเนี่ยมันกะยากมาก โอเค เดี๋ยวไปดู status ปืนคร่าวๆนะครับ Power 95 Accuracy 77 นะครับ Range 84 Handling นะครับ 22 นะครับ Rate of Fire 26 Magazine 5 นัดนะครับ Fire Mode นะครับ แน่นอนครับ Bolt Action นะครับ ส่วน scope ที่ติดมาก็เป็น scope คูณ 8 นะครับ คือตอนที่อัดอยู่นี่คือปืนเวล0นะครับ ไปดูในเกมกันเลยครับผม ข้างหน้า โยเยีย หัวแตกไปหนึ่งครับ อุ๊ย นี่โดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้โดนอะไร ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มาจากไหน เฮ้ย ไอ้หอบ้าเอ้ย ยืนนิ่งๆหน่อยเพื่อน แตกหนึ่ง ตรงนี้เพื่อนอยู่เยอะเลย อุ๊ย อุ๊ย ไม่โดน อุ๊ย ซ้ายยิง โอเค ยังได้อยู่ โอ้ย ควรหาที่สูงยิงนะฮะ <laughs> จะมาเป็น sniper เดินดินแบบนี้ ไม่ได้ อุ๊ย ขอบคุณมากครับเพื่อน นานๆจะเจอหมอดีๆ ข้างหน้า sentry สแกนเจอ ไม่โดน ข้างบน หลบทัน เล็งมาจากโน่นเลยนะพ่อหนุ่ม หมอครับ เฮ้ย ขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครแล้วกันแมคเคร จะได้ปีนขึ้นไปยิงที่สูงง่ายๆนะครับ อย่าลืมว่าเราเป็น sniper นะครับ <laughs> เราต้องอยู่ที่สูงเข้าไว้ เพื่อวิสัยทัศน์ที่ดี เสียวจังเลยตรงนี้
All objectives secure. The sector is now under our control.
ทำลาย sentry gun กันเลย ไม่โดนเลย เปลี่ยนจุดดีกว่าครับ มา ตรงนี้แหละทำเลทอง โอ้ หาเหยื่อหาเหยื่อ เอ้าหายไปไหนแล้ว เจอแล้วข้างบนยัวเยะเลยฮะ โดนถล่มไปแล้ว ยิงโคตรยากมุมแคบ sniper เหรอ ผมเล่นกับพี่หนู มีอีกไหม นั่นไง เนี่ยฮะมัน ไม่ต้องกะระยะให้ยากเลยอะ เป้าแบบแทบจะวางตรงหัวระยะโคตรไกล แต่เป็นกระบอกแรกนี่วางเป้าไว้โคตรสูงเลยนะ พี่มันยิงเรา ขยับหน่อยขยับหน่อย อย่าอยู่นิ่งเกินไป กดผิดอีก นี่ไง ไม่โดน โดนหนึ่งนัด ทำไมไม่โดน ออกมาไอ้หนู ฮะ โดน ยิงอยู่นี่จนกระสุนใกล้หมดเลยนะ สองตัว ไม่โดนหัวเลยสักนั้นนะ เล็งใคร โดน เจ็บหนัก โอเคเพื่อนจัดการได้ โดนนัดหนึ่ง โอเค กระสุนหมดแล้ว ขอไอ้นี่ อีกนัดหนึ่ง เฮ้ ทำอะไรอ่ะ ว้าวว้าว หัวแตกไปสิครับ รีโหลดแป๊บ มีไหมข้างบน ระเบิดต่อหน้าต่อตา อย่ายืนเฉยสิเพื่อน โอ้โหบนเขาบนเขา ไกลไปปะ
Allied troops attacking Bravo 2.
โหดจริง
An objective has been captured by enemy forces.
นั่นไงนอนอยู่นั่นไงเอ้าไม่โดนได้ไงอ่ะ งงนัดแรกทำไมไม่โดนโอ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย โอ้ย ใครยิงหลังข้าเนี่ย โอเคเห็นละ
We are securing objective Charlie 1.
มาซุ่ม อยู่ข้างหลังเหรอ ไม่ดีนะ หัวแตกไปสิครับ ขึ้นข้างบนดีกว่า ไป ซุ่มแถวนี้นะฮะ ไง ไม่โดน ไม่โดน หาเหยื่อหาเหยื่อ ไม่โดนเนี่ยนิ่งๆหน่อยสิวะ โอเคมีไหมมีไหม ยานเกราะ ขอสักป้าบหน่อย เอาหายไปแล้ว เอ้าโดนเฉย ยิงมั่วๆนะ ไกลเหลือเกิน ไกลเหลือเกิน ตรงนั้นเพื่อน งานยาวแล้ว เอา โอเค ระยะไกลขนาดนี้ยังแทบ จะวางเป้าไม่ต้องกะเยอะนะฮะ สุดยอดจริงๆกระบอกนี้
Engaging at Charlie 1.
นี่ขนาดเวล0นะ เวลเต็มจะขนาดไหน หมดยังเนี่ยข้างบนเนี่ย เห็นหัวแบบ <laughs> พอเถอะ <laughs> ยิงคนเดียวเลยมุมนี้ อุ๊ย ซุ่มอะไรบนเขาครับ โดนนัดหนึ่ง
Threat mark, 230 degrees, around 300 meters.
เปลี่ยนจุดดีกว่าครับผมว่า น้องหมาลงมา ยากมุมเนี่ย เขาอยู่สูงกว่าเรา อุ๊ยอุ๊ย
Our forces are struggling to secure all the objectives in the sector. We have secured the
บนเขา ยัวเยี้ยเหลือเกิน โอ้โห วิ่งลงมาโคตรเยอะ
250 meters.
แต่ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเลย เขาไม่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหน่อยสิโดนนัดหนึ่ง หลบเข้าไปนะครับ มองยากว่ะ
Package ready. Call if you need some.
เจ็บสิครับ มืดเหลือเกิน มีหลงเหลือไหมแถวนี้ ขึ้นบนหลังคาดีกว่า เช็คหอคอยโอเคเพื่อนอยู่
Down to 50% strength.
อุ๊ยอุ๊ย เจ็บนะครับ ข้างหน้า ยึดจุดนี้ได้แล้วก็ โอเค
Final sector secure. We have full control of the area.
โหดมากปืนนี้บอกเลย
Mission accomplished.
แนะนำครับ